ณ 2 อาทิตย์ แล้วก็เก็บไว้ในตู้ช่องแช่แข็งได้ประมาณ 3 เดือนเลย ดูความข้นของเขา สวยงามมาก สวัสดีนะคะ สอนทำเค้ก Kamerr bake land วันนี้จะพาเพื่อนๆทำเมนูเลม่อนเคิร์ดเนาะ เลม่อนเคิร์ดเอาไปต่อยอดใส่ไส้คัพเค้กใส่ในเค้กรวมถึงไส้มาการองรวมถึงหยอดหน้าคุกกี้ก็ยังได้เนาะสูตรในวันนี้ทำง่ายมาก เอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจไว้ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เราจะมาทำการเตรียมน้ำมะนาวกันก่อนเนาะมะนาวที่แม่ใช้ในวันนี้จะเป็น เบอร์หรือว่าขนาดค่อนข้างเล็กนั่นเองแม่ก็เลยใช้อยู่ทั้งหมดประมาณ 3-4 ลูกได้เนาะแล้วก็มาผ่ากลางแบบนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคำถามจากเพื่อนๆทางฝั่งเมืองไทยว่าแม่ พี่จะใช้เป็นมะนาวเขียวบ้านเราได้ไหม แม่ยังไม่เคยลองนะแล้วก็ทดลองดูได้เลยแล้วก็สีของเขาน่าจะออกมาเป็นสีเขียวอ่อนก็จะสวยไปอีกแบบ พอผ่าครึ่งมะนาวเสร็จแล้วเนาะก็จะมาบีบเอาน้ำมะนาวออกอย่างเดียวเราจะไม่ใช้กากเนาะแล้วก็ บางท่านอาจจะชอบกลิ่นของเปลือกมะนาวเหลืองด้วยก็ได้เช่นกันเนาะขูดเอาเปลือกของมะนาวออกมาใช้ได้เช่นกันก็จะใช้เปลือกมะนาวอยู่ที่ประมาณ2ลูกเนาะ พอได้น้ำมะนาวเสร็จแล้วเราไปเตรียมขั้นตอนอื่นกันก็คือแม้จะตอกไข่ทั้งหมด2ฟองใส่ลงไปในชามผสมแบบนี้ แล้วก็จะใช้ไข่แดงอีก2ฟองเนาะจะสังเกตว่าสีเขาจะสวยมากเป็นสีเหลืองจากไข่แดงนั่นเองเมื่อกี้เราเติมน้ำตาลไปแล้วแล้วก็มาเทน้ำมะนาวใส่ลงไป2/3ถ้วยนั่นเอง ขั้นตอนถัดไปเนาะจะใช้เป็นตะกร้อมือเหมือนของแม่ก็ได้หรือจะใช้เป็นเครื่องตีมือก็สะดวกเช่นกันเนาะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเขาเข้ากันดีค่ะ ได้แบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่เป็นแป้งนะแป้งก็คือเป็นแป้งข้าวโพดแล้วก็ อันเนี้ยเป็นทางเลือกแล้วกันเนาะเผื่อบางท่านอาจจะไม่ชอบใส่แป้งก็คือได้เช่นกันเราแค่เคี่ยวไปให้เขา ข้นแล้วก็เหนียวได้ที่ก็คือใช้ได้เนาะแม่ก็คือคนจนกระทั่งแป้งไม่เป็นก้อนนะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเทใส่ อะไรนะเป็นหม้ออลูมิเนียมเนาะ แม้จะเอาไป ใส่บนไฟ <laughs> ใส่บนไฟ เราจะเอาไปเคี่ยวบนไฟเนาะแล้วก็ให้เริ่มต้นด้วยเอาไฟกลางค่อนข้างแรงจนกระทั่งเขาเริ่มเดือดนั่นเองค่ะ สังเกตว่าเขาเริ่มเดือดแล้วปรับมาที่เอาไฟกลาง หรือว่าไฟกลางค่อนอ่อนแล้วก็คนตลอดเวลาเนาะเราจะคนจนกระทั่งเขาเดือดปุดๆแบบช้าๆ แล้วก็สังเกตว่าเขาจะเป็นฟอง ทีนี้ก็คือเริ่มได้ที่แล้วทีนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนไม่ได้ใส่แป้งข้าวโพดเนาะ ให้เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาเหนียวแล้วก็ข้นได้ที่ ไม่เอาความข้นประมาณนี้ จากนั้นจริงๆขั้นตอนนี้อยากแนะนำให้กรองก่อนเนาะเผอิญว่าตอนแรกแม่ว่าเอ๊ะจะกรองดีไหม <laughs> สุดท้ายแล้วก็คือได้มากรองภายหลังนั่นเอง เทใส่ชามผสมจากนั้นก็จะมาเติมเป็นเนยจืดเนาะ เราจะใส่เนยจืดตอนที่เขายังร้อนๆอยู่แล้วก็เดี๋ยวเนยจืดก็คือจะละลาย ตอนที่แม่คนไป มันยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ก็เลยอาจถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะมากรองด้วยอัตตะแกรงนั่นเองเพราะว่าบางทีมีเศษของ มะนาวเนาะบางท่านอาจจะชอบบางท่านอย่างแม่อันนี้คืองั้นขอกรองดีกว่าเนาะแม่ก็เลยกรอง เทกลับลงไปใน หม้อใบเล็กที่ยังไม่ได้ล้าง เสร็จแล้วก็จะใช้ไม้พายยางเนาะคนให้เลมอนเคิร์ดเขาไหลลงไปด้านล่างแบบนี้แล้วก็ปาดจากด้านล่างลงหม้อไปให้หมดเลยค่ะ สังเกตดูความข้นความเหนียวของเขาเวลาเขาเย็นตัวแล้วก็ แช่ไว้ในตู้เย็นเขาจะเซ็ตตัวเหนียวกว่านี้ได้อีกหรือว่าข้นกว่านี้ได้อีกเนาะ กรองเสร็จแล้วคุณแม่ก็จะมาเท ใส่ลงไปในชามแก้วเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้พลาสติกแรปแล้วก็รอให้เขาคลายตัวเย็นสักครู่แล้วก็จะเอาไปเข้าตู้เย็นไว้นั่นเองเนาะ สีสวยมากเนี่ยค่ะอันนี้เราแรปพลาสติกในขณะที่เขายังร้อนๆอยู่แล้วก็ถ้าเราไม่แรปเนาะด้านบนเขาจะเป็นแบบแห้งๆอะไรเงี้ย พอแรปเสร็จแล้วค่ะแม่ก็คือรอให้เขาเย็นตัวสักครู่แล้วก็เอาแช่ตู้เย็นแล้วก็ค่อยเทใส่กระปุกเก็บไว้แล้วก็สามารถเก็บใส่ในตู้เย็นเนาะช่องธรรมดาได้สูงสุดถึงประมาณ2อาทิตย์แล้วก็เก็บไว้ในตู้ช่องแช่แข็งได้ประมาณ3เดือนเลยดูความข้นของเขา เลม่อนเคิร์ด สีสวยมาก แล้วก็เขาจะออกเป็นแนวสังขยาเนาะ สามารถเก็บได้นานสูงสุดในตู้เย็น 2 อาทิตย์ แล้วก็สามารถแช่แข็ง เก็บได้นานสูงสุดถึง 3 เดือนกันเลย แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆที่แขมจะต่อยอดด้วยเลม่อนเคิร์ดมาฝากเพื่อนๆเนาะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจไว้ พบกันใหม่กับแขมในคลิปหน้า สวัสดีเด้อค่ะ บาย สีสวยมาก